ย่างมาทำนี่กับบางอย่างนิดเลยนะ
ขอกราบสบายดีจ้าค่ะสบายดีตอนมืดๆนะพี่น้อง
ย่างชาหัวเอ้ย
เขาเจ้ามาแผ่บุญพี่น้อง
สบายดีเลยร้อยสบายดี
ว่าสิบ่ไปแล้วเมื่อยเมื่อย
สบายดีสบายดี
สบายดีได้ลูก
แผ่บุญมานั่งห้อยปังพี่น้อง
แผ่ไปก่อน
บ้านพี่สาวนางบุญบ้านพี่น้องบุญบ้านบุญใหญ่นะเจ้าค่ะเพิ่นว่าไปม่วนน้ำกันจักว่าจักมีหยังบ่
มันมีขึ้นเล็กหน่อย
มีเครื่องน้อยๆนะบ้านแล้ว
พอละวง
พอได้งานกองบุญหน่อยนึง
งานกองบุญไปร่วมงานกองบุญพี่น้อง กสิมีพอดระวงเดียวอำมาลาสิพาไปเบิ่งนะเจ้าค่ะ
เออ
ประเพณีทางบ้านเฮานะเจ้าค่ะก็พอดระวงอันจะมาแห่จะมาขี่รถยังไป
บอก
ขี่รถซาเล้ง
ใครว่าได้ก็บอกบ่
ซาเล้งโอ้คุณแม่ก็ว่ารถใหญ่จุกก็บ่มีจักเที่ยสิขี่ซาเล้งหอยไปเจ้าค่ะ
ใครสิได้ก็บ่ได้ พอได้แต่เงินเลาะ
เด็กๆก็สิไปค่ะคู่แฝดมาละ
จักแล้วจักเขาแม่เขาจะไปนำบ่
ร้านก็ไปงานดองร้าน
บอก
มาแต่งานดองร้านหอดสวรรค์
น้องข้ามก็ให้ไปไปเล่นสไลเดอร์ว่าซาน
ไหว
ถ้าแป้งแต่งหน้าก็จักดิจักใดเจ้าค่ะ ส่วนเขาเจซีเจเจี๊ยบเขาสิมาบ่บุ
จักแล้ว
มันส่วนอะไรให้มันพอก็สิขึ้นในจักหน่อย
เมื่อยเมื่อยว่าสิบ่ไปทางใดเพราะว่า
จะไปใส่มาเดียว
อามาลามาแผ่บุญเด้อว่าซะ
มาแต่สวรรค์ สวรรค์มาแต่งานแล้วก็ไปสวรรค์ต่อ วัน
วิอักเล่าเนาะเราก็
หอดสวรรค์เจียจิตเจียชีเอ๋ก็ลุกเข้านะ
กระโบกหนังหนาก่อนเจ้าค่ะ
บ่ได้ไปบ่พ้นเป๊ะและเผาแต่เฮือน
เท่าเนี่ยนะเผาแต่เฮือน
เผา
เมื่อน่ะไปจับตักแต่น่ะได้อีป้าแต่เมื่อน่ะมันร้ายแล้วก็ชวนไปเพิ่นว่ายากเฮือนอำมาลากับบ่มา คือเผาเฮือนกับน้องทำกับเผาอยู่หัน
เพิ่นก็เผาอยู่นี่
เพิ่นกับเผาเฮือนอาร์ตเฮือน แต่ว่า
แต่เผายังดอกเฮือนก็มีแต่เฮือนโคโลอยู่
โอ้ยเนาะเว้าบ่ได้
ตอนแรกอะสิไปอยู่เราก็กลับมาคือเก่า
กระเผาเลยเฮือนเนาะ
ไปไหน
ไปกะเมื่อคืนนี่เด้
เราสิไป
แม่แล้วก็กลับ
ทุกข่อยแล้วให้เราอยู่เนาะ บ่มีไผ
ว่าสิไปก้าน้ำเขาเพราะว่า
บ่มีไผเข้าเฮือน
บ่ได้ไปบ่
บ่ไปเลย
มันนี่ก็ว่าสิไปก้านะเพราะว่ามาแผ่บุญเพราะว่า โอ้ยมื้อหน้าอีกซะแหละ
มื้อจะไปท่ายเอ้ยไปการตั้งแต่นะ ก็ไปเก็บห้องยาคูน่ะเธอ ร้านกันเนาะ
มาส่วนกันมาถ่ากันไปบุญพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่บุญบรรดาห้อยปากแล้วพี่น้องบ้านพี่สาวนะจ๊ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะค่ะแต่งเบาๆนั่นเนี่ย
แต่บ่
ข้าเจ้ารอเต้นอยู่พี่น้องเอ้ย ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่สิโหสิฮ้อนไปจ้ะค่ะ
โหไปใช้ฮอนไปใช้จี
บ่ฮ้อนได้
อีกคุณแม่ก็สิเผาบ้านคุณแม่ออกมานอนบ้านเจ้าค่ะมื้อนี้
ทางตอนเอ็ดนะ มีมา
คือว่าละบุญกับบารมีมาหลายปีแล้วเนาะตั้งแต่โควิด อันนี้เขาเจ้าก็จัดบุญใหญ่เลยพี่น้องแบบจู่โจมนะ
ตุสองหน่วย
บอกแต่เฉพาะในบ้านเฮามาลองป้องแป้งนะเป็นอัน
เออเจ้าว่าหาอัน
เจ๊
ไปอยู่บ้านนะ
เป็น อุ่นเป็น
บ้านบ่เห็นเราเมื่อพุ่น
นะเขานำกองบุญนะพี่น้องมีกองบุญเจ้าค่ะเสื้อเราก็บุญบ้านนะ
ลา มานี่จ้ะ
นางลอยออกมาจากโดย
บุญบ้านบุญใหญ่นะเจ้าค่ะ
นางหมวยออกมาจาก
ใหญ่เฮ็ดน้อย
ไปสิแต่งก็แต่ง
แต่งรถจอดเลย
ทีนี้ก็ถ่ายอยู่เจ้าค่ะ นี่จ้ะค่ะมาล้อมมาโฮมกันอยู่หน้าบ้านนะเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เจ๊เลยสิไปยาวจักบาท
สิไปย่าวบ่
โดยไปยาวจักบาทค่ะ
เพิ่นว่าให้ลูกนะกลับก่อนนะคะลูกเต้าเขาอยากนอนลูกเต้าก็สิไปเล่นสไลเดอร์ถามสิไปยัง
เด็ก เจ๊ได้กล้องไหมเจ้าเห็นแล้วบ่
เล่นทะเลเด้อ
ถาม
สิไปเล่นสไลเดอร์เจ้าค่ะ
เจ้าเห็นแล้วเจ๊ได้กล้องไหมนะเจ้าเห็นแล้วบ่ เออเพิ่นสิบ่สลองให้เฮาบ่
มันเป็นสี่เหลี่ยม
มันไม่ใหญ่
ได้กล้องไหมนะ
ฮะ
เจ้าชิยางเมื่อติเจ้า
ใส่สิขี่ยังไก่
กี่น้ำบอกเป๊ะ
ขี่ยังกันมีรถใหญ่สบอหลายคนป่านนี้
โอ้ยรถใหญ่ตัวเขาแห่พระปานเด้อเจ๊
<laughs> ซาเล้งพี่น้องรถซาเล้งพูน
โบแมน
รถซาเล้งพอบอกแป๊บ
รถโก้คอยาว
เออรถวิโก้ขายาว
ซาเล้งจะคันนี่นะค่าเล้งบ่ส่อง บ่ส่อง โอ้ยคนหลายเป็นซาเล้งสองคันบ่ได้นี่
คอยว่าวิโก้
อำมาลาสิบ่พาออกรถสบอละคนหลายป่านนี้
มีเผาออกเจ๊
เออ
ขันรถเข็นนะบอกอะย่า
ตำรวจเข็นน่ะจะเอามาได้กันถูก
ข่อยขาดอยู่ขาดอยู่ได้
ข่อยบอกพี่นั่งก่อน
โอ้ยคันมีเงินก็สิออกแต่เฮิงนั่นล่ะ
โอ้ยอย่าไปว่านมืดแล้วได้เงินบ่ได้ซื้อโลดได้
เจ้า
เออสิซื้อแค่สิซื้อรถเก๋งให้ดอกก่อนจะ
ลีเด้ บ่แม่นเว้า
บัดไก่เงินเกี้ยงนะจ๊ะค่ะสิพากันไปบุญนะจ๊ะค่ะ
อย่าซื้อได้รถเก่งนะมัน
ป้าป้าป้าพี่น้องป้าค่ะ
คน
ก็ไรใหญ่ห้างจ้ะค่ะ
ไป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 มันเด็ด
ก็พอดีเสียวของไปฝากอันพ่อของหมู่มาแต่สวรรค์พี่น้องเพิ่นฝากของมาให้พ่อเพิ่น
ทำเก็บเด้อเก็บเด้อคนอื่นมาทำเวอร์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 เด้อ
ป้าป้าไปขึ้นรถขึ้นรถพุ่น
ไปรถไม่ใช่รถสิขึ้นกันเลี้ยวหารถ
รถจอด รถเปิดประทุนเจ้าค่ะพี่น้องเอ๋ย
เลี้ยวหารถกับมี
น้อยลงลงลูกลงมาชอบรถจ้า ให้ป้า
รถเปิดประทุนเจ้าค่ะ
น้องรถจ้า
ไอ้อ้วนนั่งเนาะ
ให้ผู้อ้วน ให้ผู้อ้วนเนาะนั่งมาคันเร่งนะ
ไปขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นลูก ไปต้องนั่งข้างหน้าเลย
นางก็สิไปจะข้าวจากไหน ส่วนซุ้มพี่ผีอยู่จักสิมาหรือบ่มาเพิ่นว่าเมียเมียเจ้าค่ะ
บรีนั่งใส่ เออนั่งลำเจ้า
ลอยลงหันลูกลงหัน
<laughs> สีหัวยังขึ้นนะแม่เจ้า
ขึ้นมานะแม่
เออ
หัวขวัญ
เพิ่นพสิย่างบ่ค่อยสิแก้เด็กน้อย
สบายดีพี่น้องขี่ซาเล้งไปแหละเจ๊มาลาเพิ่นก็บอกจ้า
จ้า
ถามที่น้ำหาก็ได้
เทื่อรถก็ได้
เรียกว่า
น้องทำมาพี่ได้น้องแพรขี่น้ำอำมาลา
พี่ซะอัน
ไปพ่อกันอยู่งานเพื่อนพี่น้องเอ้ย
พี่โก้สาม
มาถึงแล้วเจ้าค่ะสิพาเด็กๆมาเล่นสไลเดอร์พี่น้อง ไปนะแม่สัว ซื้อปี้ไปนะแม่ค่ะแม่น้องทามเด้อค่ะ ทามเด้
ได้กันเคบ้าง
น้องทามเด้ ก็บ่ได้มีอย่างงั้นดอกพี่น้องก็จะมานี่แหละเจ้าค่ะ
เฮ้ยลองไปเพราะว่าผู้ใหญ่น้องไก่ไม่ได้
ได้นะบัวเขาจะขายของ
เก็บแล้วชาบาทนะ
ไปย่างรอบ่เขาขายของบ่น้องทามเด้
เฮ้ย
ไปนะแม่ขึ้นนะแม่
อ้ายบ่พาขึ้น
ไป ไอ้พาขึ้นนะแม่ไปเล่นสไลเดอร์ไป
พี่มันขึ้นแต่บ่อยากลงเนี่ยอันนี้นะเมื่อยแล้ว
อ้าวผู้ใดเอ่ย
สบายดีพี่น้อง
ลูกสาวนางเจ้าค่ะลูกสาวนางริงริงพายขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ไว้ไว้
ไปบ่เล่นจนเมื่อยแล้วจนเลยออก
ไว้ เงาหรือบ่ อย่าพ่อเมื่อสบายดีปะลุงก่อน
สบายดีปะลุงกันไหม สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงอ่ะงามๆ
คือจ้อยแค่บัดเหรอ
เล่นไลฟ์ เอาบ่กิน อยากไปหาเมย
ไปพายทำไปเล่นไป
แต่ละมื้อเลยไม่ได้อยากไปหาเมย
เมื่อเข้าโรงเรียนยังบ่ได้ปิดเทอม
ไปจ้ะลูกบ่ขึ้นจ้ะ
โอ้ พี่น้องวัดก็อยู่ด้านทั้งนั้นแหละเจ้าค่ะว่าสิไปโม้บุญอยู่พี่น้องว่าสิไปโม้กองบุญอยู่เจ้าค่ะ
โอ้น้ำเอง คือทางแห่งแท้เจ้า
เด็กๆเขาก็เล่นสไลเดอร์ ไปเลยลิงไปไปไป
เอาขึ้นน้ำแล้วนะเกินนะ
เขาเห็นอะไรเขาเห็นอะไรนี่ ต้องมีเสื้อของคอแม่นบ่ ปีละเท่าไหร่ ปีละเท่าไหร่ ปีละจักบาท20 บาทจักเพลง
โอ้ยจักคนเลย
น้องทำเจ้าค่ะอาซีมอนคอนใช้พระน้องขึ้น ลิงลิงได้ขึ้นแล้วบ่
มันให้ขึ้นก้อนบ่จักลืมเบิ่งมัน
น้องลิงลิงเจ้าค่ะ คุณชิมอนขึ้นไปตู้จะท้องบุลงมา สีมอนคอนชัยและน้องทามกำลัง <laughs> ขึ้นบันไดสตูดลงมาเจ้าค่ะ ลิงลิงระวังด้วยลูก ขึ้นไปน้ำขาว
ตอนนี้มันแจ้งแล้วเนาะ แจ้งพักกันนี้เนาะ
ซีมอน วัดออกไอ้ไว้ <laughs> เอ้า ระวังเด้อระวังถือกันเด้อ ลบกันนะแม่ ถือขากันเด้อ อย่าขึ้นทางนี้ โอ้ย บ่มีผู้คุมบ่นี่มีผู้คุมอยู่นี่ นี่ใส่ โอ้ยเขาสิบ่ ทับกันบ่ล่ะ ดูเด็กๆสนุกกันพี่น้องอันเด็กเด็กน้อยบ้านนอกเนาะบ่ค่อยมีของเล่นนะเจ้าค่ะก็ถูกใจนะก็เล่นบดมือเด็กพุ่นละค่อนข้างเด็กพุ่นละเจ้าค่ะจนเขาเก็บพุ่นละ ร้านขายของหน้างานหน้าวัดคือเงียบแท้เนาะ เงียบพี่น้องเขาเจ้าขาย ของ หลายๆอย่างพี่น้องของใส่ของซอยของ เด็กๆเล่นนะเจ้าค่ะ มีแค่นี้แหละพี่น้องบุญใหญ่บุญงานใหญ่งานบุญบ้านนะพี่น้องบ่แม่นบุญเดือนหกเด้อเจ้าค่ะปกติจะมีคอนเสิร์ตพี่น้องมีคอนเสิร์ตมี เรื่องยังก็ว่าไปพี่น้องแต่ว่าช่วงมันโควิดพี่น้องเขาเจ้าก็เลยจัดบ่ใหญ่เจ้าค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปโม้บุญกันด้วยเจ้าค่ะอยู่วัดนี่นะเจ้าค่ะวัดบ้านนาหอยปังเจ้าค่ะ โดยเจ้าค่ะนี่ก็หน้าวัดเจ้าค่ะ ยายสู้ยายลีก็มาฮอดพี่แหละโอ้ ยายแหล่เจ้าค่ะมาฮอดพี่รักผัวค่ะ ไปโม้บุญก่อน เดี๋ยวสินะสิโม้บุญก่อนนะพี่น้องโม้บุญแล้วจังสิพาพี่น้องเขาไปไหว้พระอยู่ข้างในนะเจ้าค่ะ
อำมาลามันกำลังสิไปโมบุญพี่น้อง โอ้ยอธิษฐานนางนอเจเอ้ย ต้นสามัคคีบ่เจ
นี่ก็สิมาฟ้อนรำวงมาจาก นี่พี่น้องในวัดก็ สิมีผู้เฒ่าผู้แก่พระเจ้าเจ้าค่ะมื้อเช้าก็สิใส่บาตรนะใส่บาตรพี่น้องก็มีกองบุญเจ้าค่ะ นี่แหละวัดพระนครปัง สินางแจกบาตรจังไดก็ต้องสิมื้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ สวนหมู่ก็บ่มาจ้าพี่น้องเจ๊ตีเจ๊เจี๊ยบก็บ่มาเจ้าค่ะ นางก็สินั่งเป็นหมู่เขาเจ้าจักแป๊บนึงก็สิมื้อเจ้าค่ะเด็กน้อยก็เล่นสไลเซอร์สไลเดอร์อยู่พุ่นละพี่น้อง สวัสดีเนี่ยเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะบอกหูเจ้าค่ะโดยสบายดีนะคะ